สวัสดี
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราหลงค่ะ
ใช่ เราจะมาซื้อของไงซื้อของเข้าห้องเตรียมวัน
เราจะมาซื้อ ปีใหม่ เราต้องพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่ายี่สิบภาษาอังกฤษอะไร
จำไม่ได้
ไอคิดเพื่อเตรียมการกับปีใหม่กับการปาร์ตี้น้ำโค้กครับ เยี่ยม เพราะว่าเรากลับบ้านไม่ได้ไง เพราะว่าโควิด
มันกระจอก
ใช่กระจอกห้องศีรษะ
จริงเป็นเฮียเลยเนอะ
จริง
รู้เปล่าอะไรเป็นพาหะในการนำโรค
อะไรครับ
หนูนั่นเองครับ
เราจะมาซื้ออะไรกันบ้างบอกก่อน
วันนี้เราก็จะมาซื้อ
ของแต่
ใช่
น้ำอัดลมอ่า
ใช่เธอก็พูดก็จบแล้วทำไมต้อง
อ้าวเหรอ ไม่ได้เราต้องแบบทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ไม่เราเราวนเราวนเป็นวงกลมแล้วตอนเนี้ย
อ่า เราจะไปหาซื้อของก่อนเริ่มจาก
น้ำมันลมครับ
ใช่ แล้วเก็บความรู้วันนี้ก็คือ
ซึ่งตอนนี้อะไรนะ
เก็บความรู้ไง เก็บความรู้วันนี้ก็คือทุกคนรู้หรือเปล่าว่าขนมปี๊บมีสารอะไร
เอ่อ
รู้ไฟโฟไฟเฟส เพราะว่าได้ยินคุณหมอเขาพูดไว้
ไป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 
ไปซื้อของตกแต่งไงขนมก่อนก็ได้ไปซื้อขนม
ซื้อของตกแต่ง อยากกินขนมปี๊บอ่ะ
ขนมปี๊บมีไฟโฟไฟเฟส มาได้
ตอนนี้นะคะเมื่อกี้จากไมโครใช่
อืม
ตอนนี้เรามาซื้อของตกแต่ง
ร้านยี่สิบอัพเขา
ไม่ เราต้องพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่ายี่สิบภาษาอังกฤษอะไร
จำไม่ได้
ยี่สิบก็คือ twenty นั่นเอง
ตอนนี้นะครับเราก็มาจากซื้อของเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ห้อง
ใช่ห้องที่เราจะจัดปีใหม่นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็ได้ของมานี่อะไรบ้างของส่วนหนึ่งนะฮะ
ใช่
บอกเลยว่าไร้แอลกอฮอล์เพราะว่าเราเป็นเด็กดีกัน นี่ก็เป็นของตกแต่งนะครับ ที่เราจะใช้ตกแต่งห้องงบนิดๆหน่อยๆนะฮะเพื่อปีใหม่ของเราที่แบบเราต้องอะไรครับ ต้องคึกคืนนั่นเองนะฮะใช่เพราะเราต้องสนุก
เราต้องทำทุกอย่างให้เหมือนบ้านนะครับทุกคน
เจงเพราะเราคิดถึงพ่อแม่มากเพราะว่า
ฝากน้องๆที่ปีหน้าที่กำลังจะเข้ามหาลัยดูพวกพี่เป็นตัวอย่างอะ
เรียนเยอะก็จะเป็นแบบนี้
เก่งไม่เราอยากกลับบ้านเราก็เลยต้องทำให้เหมือนบ้าน
ใช่
ถ้าแม่ฟังอยู่
คิดถึงหนูหน่อยนะ
หนูขอสามพัน
อ๋อคันชิบหาย
เฮ้ย
นะฮะนี่ก็คือของทั้งหมดเลยดู
ใช่
มาดูอย่างแรกนะครับนี่ก็คือ
โต๊ะ
อันนี้นะก็คือขนมปี๊บไว้กินกับโค้ก
ไฟพวงหรีดเลยทุกคน
โค้ก บาร์อันนี้หกสิบบาทน่ารักอยู่แล้วก็มีเม็ดทานตะวันไว้กินโค
กับโค้กนั่นเองทุกคน
ก แล้วก็ลูกโป่งอีกนี่
ไว้กินกับ
โค้กนั่นเองทุกคน
มาแล้วก็มี
อันนี้ก็ไว้กินกับโค้ก
โต๊ะ
อันนี้ก็เป็น Happy New Year นี่ลูกโป่งเรืองแสงเราจะมาดูกันว่ามันจะเรืองแสงไหม
เออจะไม่บอก ไปปิดไฟเดินปิดไฟตอนนี้เลยเดี๋ยวฉันซื้อกล้องให้
โอเคเขาจะปิดไฟ
อ้าวไหนวะ
ทุกคนแล้วแสงต้องติดกับไฟเรียบร้อย
ดูผมเรื่องแสงนะ
ปิดแล้วนะ
ปิด
อืม
ไหนอะ
เฮ้ยเรืองแสงอยู่
ไม่ไม่ไม่ลองปิดไฟดิ โอ้มืดมนเหมือนอนาคตเลย
และและและวันนี้เราก็จะ พอก่อนเพราะว่าเราเหนื่อยเราขับรถมาเยอะแล้วแต่เราก็จะมาอีกทีในวัน
ต่อไป ในการจัดเตรียมห้องนั่นเองครับทุกคน
เพื่อเตรียมการกับปีใหม่กับการปาร์ตี้น้ำโค้กครับ เยี่ยม
วันนี้จะมารีวิวของนะนั่นคือแฝเอง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็
กำลังจะอะไรนะจัดห้องใช่
จัดห้องในการเคาท์ดาวน์ที่หอเรานั่นเอง
ใช่ก็คือคืนนี้
อะไร
จะพูดเหรอ
อะไร
ไม่ก็คือเนี่ย วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเตรียมของพร้อมแล้วแล้วก็เหลือเอามาจัดใส่ห้องใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นของขวัญของแฝงไง
ไม่ใช่ ดูนี่มันเข่งไหม
ฮะมันเข่งคือ
มันตึงไหม
อันนี้คือภาษาอะไรนี่
โคราช
topic ที่สองของวันนี้ก็คือ <laughs> ศัพท์โคราช
เข้ม แล้วเราจะไปไหนต่อ
โยงเอาไปหน้าหอ คิดว่ายังไง
ก็ได้แล้วก็ลูกโป่งมาห้อย
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
ไม่ได้เลย
อ่าทุกคนครับ
<laughs> ปีที่สามก็คือได้อยู่ สวยป่ะทุกคนเฮ้ยนอนบนเตียงนอนบนเตียงอย่างงี้แล้วเหมือนพิธีสะเดาะเคราะห์ที่วัดอะที่เขามีสายสิญจน์อุ้ยขาดน้องขาด
น้องหล่นเอามาดิโอ้ตกตก
อุ้ย เออเธอคือเมื่อวานแฟนอ่านทวิต
อืม
มันทวิตว่าแฟนมันฝันว่าโดนไดโนเสาร์กินเว้ยมันก็กอดปอบแล้วพอแฟนมันตื่นอะแฟนมันก็ตกใจหน้ามันที่แบบมันมาร์กหน้า <laughs> มันก็เลยถีบอีนั้นตกเตียงแล้วหัวก็โขกกับเครื่องปรับอากาศอะแล้วเครื่องปรับอากาศก็ล้มทับมันแล้วแฟนก็วิ่งไปเปิดไฟแล้วแฟนมันก็สะดุดขามัน
ระนาวคุงไง
คืออะไรนะ
ระนาวคุง
อ่าศัพท์อะไรเนี่ย
ไม่รู้
คืออะไรอะ
นวลนี่ไง
เธอไปใหญ่แล้วดินี่
ใช่ไหม
ไม่รู้โนเนียมันคือโนเนียหรือเปล่า
ไม่รู้ก็มันวุ่นวายจนระนาวคุงเลย
ชุลมุนฉุกละหุกละนาวคุงก็คืออันนี้คือศัพท์ของอะไร
กลับไปรุ่นไง
ศัพท์บัญญัติใหม่
ใช่
โดยหม่อมราชวงศ์
พีพีครับทุกคนตอนนี้เราก็จัดไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนี่ครับทุกคน
นี่เหรอ
ไว้กับกระทะใช่อะไร
ชุลมุนนะครับ
เออ
ซึ่งเราก็โยงสายสิญจน์เรียบร้อยแล้ว
แฮป อะไร
อ๋อไม่ใช่
ทำพิธี
อ๋อใช่ ต่อไปเราก็จะทำอะไรครับคุณแต่
เราก็จะเป่าลูกโป่งโอ่งขันชลาแก้ว
อ่า
โตแล้วนะ
ออโต้แล้วครับ
เล็กก็เล็กแต่ตัวต้องหัวใจผมโตแล้ว
มันสั้นจัง
ไม่ จริงปะนี่
อ๋อ ยังมีอีกใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่นี่อ่ะต้นผิดทาง
อ่านี่ครับทุกคนผิดทางครับ
เฮ้
ติดตลกนะเนี่ย
นี่
Happy New Year นะ
มันจะกลับหัวปะเพราะมันเป็นกล้องหน้า
กลับครับ แล้วเราจะติดตรงไหน
นี่ไง
นี่เหรอ
ถ่ายรูปว่าให้ถือไงเหมือนเหมือนตอนเหมือนตอนเขามอบทุนการศึกษาแล้วแบบเราต้องย่อก่อนให้ให้กล้องเห็นด้วย
ไม่ได้ อ่าด้านหลังครับ
ขอเชิญนายณัฐพงษ์อภพรมราชลำดับที่ห้าร้อยห้าสิบสอง
รับมอบครับ ไปใหญ่นะครับ ไม่ไม่เสร็จ ไม่เสร็จ
กินอะไรอ่ะ
เอาเทพริกใส่
แค่หิวข้าวอ่ะ
ทำไมพริกดำจังวะ
ก็เธอดำ
พริกพริก
อ๋อ
อ้าวอ้าว อ้าว
ไม่ได้พูดเลยมีหลักฐานมัดตัวไม่หลุดแล้ว
อืมพริกไม่ใช่พริกพริกดำเอง
ไม่เธอข่าวจัวเลยอมชมพูแวว
ตอนสีนี่ไม่ออกมา
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะไงกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอนกระแทกเออร้องเหมือนกันปะจ้ำจี้อ่ะ
จำจี้มะเขือเปอกแปะกระเทาะหน้าแว่นเหรอพายเรือ
อกแอนอะไรมันมันร้องอะไรกระแทกต้นกลุ่มเหรอ
หรออะไร
เออเธอร้องว่าอะไร
หนึ่งสองเคยเล่นหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้อันเชอรี่จักจี้หัวใจ
อ่า อ่าอ่านั่นเหมือนกัน
ฉันเจ็บใจเพราะไอหมาตัวนี้
ไม่ไม่แอมแอมเจลลี่จักจี้หัวใจมันตกบันไดเพราะหมาตัวไหนเพราะหมาตัวนี้เออมันตกบันได
อ๋อ
topic วันนี้ก็คือ
<laughs>
การร้องเพลงที่แตกต่างกันได้นี่เหรอมอนซ่อนผ้า
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังใครเผลอต้องระวังใครเผลอต้องระวัง
ไม่ไม่ไม่มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอระวังเอาไว้ให้ดีผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ใคร
แต่เห็นอันนี้มันอยู่ในเว็บอะมันลองอย่างเงี้ยใครเผลอต้องระวัง
นี่กำลังเอาหลักฐานมาบัฟเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่
ตอนนั้นไปออกค่ายแล้ว
ร้องกันมาตั้งแต่เด็ก
ลองไม่มันลืมไงก็เลยเปิดโทรศัพท์ดูก็เลยเล่นกับเด็กอย่างนั้น
และเพลงช้างมีช้างกี่ตัว
ช้าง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 
มีสามช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้าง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 
ไม่เธอช้าง
มาเป็น
อี ดี เอ็ม หรอไม่ได้
หรอ
ตอนนี้นะคะก็กำลังทำอะไร
โยงสายสิญจน์
สายไฟ
อ๋อสายไฟ นั่นแหละครับโยงสายไฟครับ
ใช่ เพราะว่า
เพื่อความเอ่อบรรยากาศ
สิ้นเปลือง เพื่อความสิ้นเปลือง ไม่ อันนี้ อันนี้ถามจริงทำไมต้องใช้ไฟ
มันเป็นบรรยากาศไงมันเป็นธรรมเนียมไงหรือเปล่า
ธรรมเนียมใครธรรมเนียมเธอไม่มีใครเลย
ใช่ไหม มันจะได้บรรยากาศไง
อืม
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ก็คือไม่ถึงตรงกลางอ่ะ
จริงเหรอ
แล้วจะไป <laughs> ไปเสียบสายไฟตรงไหน
ฮะก็นี่ไงใส่ไปตรงนี้
เออ
นี่เธอแกล้งโง่
เดี๋ยวได้ยินนะ
อ้าวจริงเหรออ้าวจริงแฟนคิดว่าแฟนคิดในใจเออในช่างแฮนดี้แมนดี้นะ
คือ
ไอที่อุปกรณ์พูดได้อะช่องเจ็ด
อ๋ออ๋อหนัง วันเสาร์อาทิตย์น่ะเหรอ
ใช่แล้วแฟนก็เคยคุยไข่ควงด้วยมันไม่ตอบ
เราควรควบคุมสื่อนะทุกคน
ไม่อันนี้ตอนนี้แฝดโตแล้วไงใช่แต่ก็ยังคุยกับเด็กๆอยู่คุยกับตุ๊กตาคุยกับแมวคุยกับหมา
ดีแล้วไม่คุยกับเสาไฟหรือคุย
ไม่คุยสิถ้ามันตอบมาทำไงล่ะ
วิ่งดิ
คุยกับเธอได้เปล่า
ตอนนี้เรากำลังติดป้าย Happy New Year นะทุกคน
ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะแต่จงมองให้สวย
ลุง
รู้ป่ะแล้วสวยกว่าป้าย
ตุ๊บโป่งไงทุกคนนี่ไงโอ้โห เป็นไร แล้วเราจะถ่ายอินเสิร์ตนะทุกคน ครับตอนนี้เราก็ทำอะไรครับ
หมักหมูครับหมักหมูของเด็กหอนะฮะ
อ่าชีวิตเด็กหอนะต้องหมักหมูเองด้วยฮะเป็นไรครับ
ไม่รู้
ตัวหมูนะครับขั้นตอนมีอะไรบ้างครับในการ
ไม่ต้องถามถึงขั้นตอนครับ
สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้
เออนั่นแหละครับจำไม่ได้
โอ้โหดูครับทุกคน
แฝงไง
หอครับกลับกล้องไม่ได้เนาะโอเคครับทุกคนเราต้องไปเจอกันตอนที่
ตอนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะบ๊ายบาย
เรา
เข้าสู่ช่วงเด็กฉลาดชาติเจริญ
ตอนนี้เราก็กำลังประกอบเตาเพื่อที่จะไปย่างหมูนี่เอง นะ อ้าวนี่คืออะไรอ้าวมัน <laughs> มันมี ลวดตูดแล้วเฮ้ยอ๋อคืออะไรวะ ที่ใส่ตูดเหรอขามันเหรอใช่
เอ๊ะ
นี่ไง
มันใช่ตรงนี้เหรอทำไมมันแปลกๆไม่มันต้องไปตรงนี้เปล่า
สี่ขาไง ตีน ไม้ถูกกับไง
พีคเธอแปะผิดเลย
ไม่ผิด
มันผิด
คุณรอดูก่อนเหรอ
เออ น่ะ
มันก็ต้องไขน็อตแล้วทำไมมี
พีคเธอแปะผิดเลย
ไม่ผิด
ใส่อะไรอะ
ไม่รู้ อ่าน้องพร้อมจะบินแล้วทุกคนน้องมีขาแล้ว
ก็คือย่างไปครุครุครุเธอไม่ทำให้มันแบบแข็งแรงไปเลยรอบเดียว
นี่เลย เรียบร้อย
เล่นน้องเอาไปทำอะไร ทิ้ง
เอาไก่ทิ้ง
ไม่ได้
เสร็จแล้ว
ไม่เธอต้องไขน็อต
ไม่ต้องไข่อ้าว พังพอดีไม่ได้ทำไม่ต้องไขแล้ว
<laughs> ไม่ต้องใช้น็อต
ใช้ไม่ได้แล้วเอาทิ้งไป
อุ้ย
เสร็จแล้วครับทุกคนง่ายๆทำเองได้บายแฝพีค
พีคแฝดทำไมต้องให้แฝดทำหน้า
ทำเองได้ บายพีคแฝ
เย่ตื้อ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 
ตอนนี้เราเริ่มขั้นตอนการย่างแล้วครับทุกคน
ใช่ครับเราแบบ
นี่ครับห้องครัวเราของเด็กหอทางนี้ครับ มีแคตัสด้วยทุกคน
แค
แคตัส
แคคตัส
ตอนนี้เราทำข้าวจี่นะทุกคน
อ่า
ก็ถ้าเราวิถี
ชิวๆสบาย
ชาวบ้านของมมส เราต้องมีการกินข้าวจี่ด้วย รู้ไหมสุกแล้วเราจะเราไม่ใส่จานนะครับเราจะไปตากไว้ก่อนเหมือน
ใช่
ๆเนี่ย
หมูคล้ายๆหมูแดดเดียวแต่เราเอาไปตากลมก่อน
น้องคือโอมากาเสะตามใจเชฟไง
ใช่นั่นนะ ใช่ นี่คือสูตรเรานะทุกคน
ใช่
เริ่มไร้สาระแล้ว
<laughs>
มันเรียกตัดจังเลย
อุ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะ
ทุกคนครับตอนนี้ไฟมันรุนแรงกันเราต้องมีการศึกษาก่อนนะทุกคน
อุ้ยก็คือเขาได้กินกันทั้งตึกแล้วมั้ง
มันไหม้ไปแล้วนะเตาไหม้ปะมึง
จะ เหมือนจะ
อาจารย์
เอาจานเลยจานเลยเร็วๆมันไหม้รู้
<laughs> อะไรกันเนี่ย
โอ้ย ฝั่งนู้นเขามองกันแล้ว
ได้เลย
ควันขโมง
มัน
โอ้ยมึงควันเต็มเลยอ่ะ
อุ้ย
แม่มันมันเยอะอ่ะ
ควันขโมงอ่ะ
มึงทำไงอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ทุกผลงาน
อืม แต่ยังรอด
หลังจากความวุ่นวายสงบลงเป่าไร้ควัน
ดูดควันออกทุกคน
topic คืออะไรก็คือประเด็นแบบ เมื่อกี้ที่แบบเกิดเหตุเพลิงไหม้ช่วยกันหาวิธีว่าทำยังไงให้ไฟดับแต่ว่าพีก็หยิบข้าวจี่หนีก่อน น้อง
สงสารน้องอ่ะ
แล้วน้องสุกหรือยัง
ทันเลยเหรอ
น้อง ตอนนี้เรากำลังจะ ย่างหมูลาวทู
รอบสองมันทุกคน
พี่ก็เห็นความประสบความสำเร็จของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ
จริง
รอบนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ
แต่
เพราะว่าพวกเรา
แต่ว่าหมูอร่อยนะทุกคนให้แฝไปดู
ใช่
กินเลย
เพราะว่าพวกเรามาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองไง เนี่ยไฟเมื่อกี้ก็คืออะไรไฟแห่งความโชติช่วงชัชวาลของพวกเราไง ใช่ความดัง
หมูมานั่งรอจริง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มีเพื่อนมาเพิ่มครับนี่ครับชื่อป้อนนะทุกคน
ไหนบอกเลย
แต่เป็นไรครับ
ไม่บอกเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็ ตอนนี้สาระได้เปลี่ยนโฉมแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็กำลังย่างกุ้ง
อ่า ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่พม่าแล้วนะครับทุกคน
เป็นไรครับ
เราอยู่พม่าแล้ว เรากำลังย่างกุ้งอยู่
อ๋อ พอดีเพื่อนผมไม่ค่อยจะเต็มนะครับป้อนครับทุกคนเขาอยากคุยด้วยครับ
ใครอยากคุยด้วย
อ่าทุก
นิว
ทุกคนที่ดูใช่ มาแต่ไหนครับ
นิวนี่คุยได้
ฮะ
มาแต่ไหนครับ
หอไง
โอเคครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ตอนนี้ก็เที่ยง
ไอ้สัส
สวัสดี
คืน
ปีใหม่เด็กหอ
ไอ้อ่านเสียงดัง
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่เดียวเซ็
สวัสดีปีใหม่เดี๋ยวทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ละสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เราก็ต้องปิดคลิปแล้วเปล่า
ใช่
Happy New Year ครับ
ปีใหม่
Happy New Year
พี่ตรงข้าม
ปีใหม่แล้วก็ต้อง
ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้ อ่า
พูดเต็มเลย
นั่นแหละครับ บ๊ายบาย